ตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์สามารถขออย.สถานที่ผลิตอาหารได้ไหม มีคำถามเข้ามาในประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางบางผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยก็ใช้สถานที่ผลิตอาหารเป็นตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ ก็จะมีคำถามเข้ามาว่า แล้วถ้าสถานที่ผลิตอาหารของหนูเป็นอาคารพาณิชย์หรือเป็นตึกแถว จะขอสถานที่ผลิตอาหารได้ไหมคะพี่มนนะคะ ก็ต้องมาดูก่อนว่าสถานที่ผลิตอาหารเนี่ยอย.เขาดูจากอะไรบ้าง หรือเขามีกฎเกณฑ์ยังไงบ้างนะคะ หลักๆเลยอย.อยู่อยู่สามข้อใหญ่ๆ อันที่หนึ่งคือสภาพแวดล้อมของสถานที่ผลิต นะข้อที่สองก็คือตัวอาคารของสถานที่ผลิต นะและข้อที่สามก็คือภายในสถานที่ผลิตนะเพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนว่าดูแต่ละข้อกันก่อน นะคะดูข้อที่หนึ่งก่อนนะดูตัวสภาพสภาพแวดล้อมของสถานที่ผลิตก่อนนะคะตามกฎอย.อย.กล่าวไว้ว่าสถานที่ผลิตอาหารจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเป็นยังไงสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็คือตัวสถานที่ผลิตจะต้องไม่อยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นหรือควันละอองเยอะๆนะเนื่องจากอย.เกรงว่าฝุ่นหรือควันละอองเนี่ยมันจะปลิวเข้ามาในสถานที่ผลิตอาหารได้ทำให้ปนเปื้อนในอาหารได้นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่ง นะประเด็นที่สองสถานที่ผลิตจะต้องไม่อยู่ในบริเวณที่มีน้ำขังเฉอะแฉะนะเพราะว่าน้ำขังเฉอะแฉะก่อให้เกิดเชื้อโรคเข้ามากับน้ำได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูสถานที่ผลิตของเราว่าอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวเราเนี่ยรอบๆมีน้ำขังเฉอะแฉะไหมนะถ้ามีก็ต้องพยายามจัดการตรงนี้ออก นะคะประเด็นถัดไปก็คือว่าสถานที่ผลิตจะต้องไม่มีสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตวางอยู่รอบๆหรือหรือขัดขวางทางเข้าทางออกของสถานที่ผลิตนะถ้าเรามีเราก็ต้องจัดการตรงนี้ออก นะคะประเด็นถัดไปก็คือสถานที่ผลิตจะต้องไม่เขาเรียกไม่ปะปนหรือไม่ใกล้กับบริเวณที่เป็นคอกสัตว์หรือบริเวณที่เลี้ยงสัตว์นะเพราะสัตว์จะสามารถนำพาพาหะหรือสิ่งเชื้อโรคเข้ามาในสถานที่ผลิตได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าสถานที่เราผลิตของเรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ก็ต้องเอาน้องออกไปก่อนนะคะไม่น้องไม่สามารถอยู่ในบริเวณสถานที่ผลิตได้นะคะแม้ว่าจะบอกว่าอุ้ยของหนูก็น้องหนูหนูใส่กรงใส่อะไรไว้ไม่ได้นะคะจะต้องไม่มีไม่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบริเวณสถานที่ผลิตเลยนะคะอันนี้ก็คือสภาพแวดล้อมภายนอก นะถ้าสภาพแวดล้อมภายนอกของเราตึกแถวเราอาคารพาณิชย์เราตรงตามเกณฑ์อย.ละอันนี้ก็ผ่านละ มาดูประเด็นที่สองคือตัวอาคารกันนะคะอย.กล่าวไว้ว่าอาคารของสถานที่ผลิตจะต้องทำด้วยวัสดุที่มั่นคงแข็งแรงและถาวร ซึ่งพี่มนว่าอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำด้วยตัวอาคารที่มั่นคงแข็งแรงถาวรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีปัญหานะขอให้อาคารเหล่านั้นยังมีก็ยังมีสภาพของอาคารที่สมบูรณ์อยู่นะผนังอาคารเสาอาคารหรือองค์ประกอบต่างๆของอาคารเนี่ยถ้ามันเริ่มมีรอยร้าวรอยแตกรอยผุเนี่ยก็จะต้องบูรณะหรือจัดการมันให้มันอยู่ในสภาพที่ดีก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตัวอาคารไม่น่ามีปัญหา นะประเด็นที่สามคือภายในอาคาร ซึ่งอาคารพาณิชย์เนี่ยหรือตึกแถวเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาข้อนี้ นะคะถ้าอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวของคุณทั้งอาคารเนี่ยเป็นสถานที่ผลิตข้อนี้ไม่มีปัญหา นะคะเนื่องจากว่าอย.กำหนดไว้ว่าว่าทางเข้าออกของสถานที่ผลิตจะต้องไม่ใช้ทางร่วมกับอย่างอื่นเช่นไม่ใช้ทางร่วมกับที่อยู่อาศัย ไม่ใช้ทางร่วมกับสำนักงานหรือออฟฟิศนะเพราะฉะนั้นถ้าอาคารพาณิชย์หรือตึกแถวของคุณเนี่ยทั้งตึกแถวเลยเนี่ยหรือทั้งทั้งอาคารเนี่ยเป็นสถานที่ผลิตข้อนี้ไม่เป็นปัญหาเราก็ไปดูภายในกันว่าห้องภายในจะมีห้องอะไรบ้าง แต่ถ้า ตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ของคุณ มีทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยซึ่งส่วนใหญ่ตึกแถวและอาคารพาณิชย์มักจะเป็นสำนักงานด้วยอันเนี้ยคุณต้องแยกทางออกให้ชัดเจนนะจะต้องมีหนึ่งทางเข้าสำหรับสำนักงานอีกหนึ่งทางสำหรับเข้าสถานที่ผลิตจะต้องไม่ปะปนกัน นะคะเมื่อทางทำเข้าออกแยกกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่อยมาดูห้องภายใน ว่าห้องภายในจะมีห้องอะไรบ้างเช่นก็ต้องมีส่วนเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเข้าลายผลิตนะคะจะต้องมีห้องผลิตห้องบรรจุห้องเก็บสินค้าห้องเก็บวัตถุดิบหรือห้องเก็บแพคเกจจิ้งหรือห้องล้างอุปกรณ์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของเราละขึ้นอยู่กับลายผลิตของเราละนะคะวันนี้พี่มนมีตัวอย่างของ ตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ที่เขาขอเป็นสถานที่ผลิตมาให้ดูกันเพื่อจะได้มีไอเดียกันนะเรื่องตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์สามารถใช้เป็นสถานที่ผลิตอาหารได้ไหมพี่มนเคลียร์ให้แล้วนะคะแต่ถ้าใครยังมีคำถามอยู่สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้ค่ะเดี๋ยวพี่มนมาตอบให้นะคะ สาระดีๆเกี่ยวกับอย.สามารถติดตามพี่มนได้ในเพจพี่มนเล่าเรื่องอย.และ YouTube Channel พี่มนเล่าเรื่องอย.นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ